ชัยอิสระเจ้าของแบรนด์IRIN นะคะ วันนี้พาทุกท่านมาลงพื้นที่ที่ทุ่งว่านะคะ จังหวัดสตูล วันนี้ดิฉันอยู่กับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำผ้ามัดย้อมนะคะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ชื่อจรูนนะครับจรูนน้อยปาน
ค่ะ เป็นคนชอบงานผ้าเหรอคะ
ก็ เรียนมาทางศิลปะแล้วก็ตอนหลังมามีเจอว่าเพื่อนๆที่เขาทำเรื่องผ้า
ค่ะ
ทำก็เลย ค้นคว้าเรื่องนี้มา10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วนะคะถือว่า10 กว่าปีเนี่ยก็คือได้ในเรื่องของ สีจากธรรมชาติ
ใช่
แล้วก็เรื่องของลวดลายใช่ไหมคะ
ลวดลายลวดลาย
อย่าง พื้นที่เห็นนี่เป็นลวดลายอะไรคะอาจารย์
มีก็มีอันนี้รูปดาว
รูปดาวนะคะ
นกแล้วก็รูปปลา
ค่ะ รูปปลานะคะ
คืออันนี้มัน จะเป็นเทคนิคเสริมเพราะตอนแรกเรามัดย้อม
เทคนิคเสริมนะคะ ค่ะ
แล้วตอนนี้เราจะเก็บสีเดิมของผ้าไว้
ค่ะ
ด้วยการเอาถุงพลาสติกปิดไว้
อ๋อค่ะค่ะ
พอผ้าแห้งแล้วเราก็มาตี
ค่ะ
ใบไม้ลงไปด้วยบล็อก
ด้วยบล็อกนะคะก็จะเห็นว่ามีหลายเทคนิคอยู่ด้วยกันนะสีอันนี้ได้มาจากอะไรคะใบหูกวางนี่ไหมคะ
ไม่ฮะอันนี้สีจากพื้นที่ทะเลน้อยครับสีจากใบ
อ๋อพื้นที่ทะเลน้อยนะคะค่ะ
อัน
ส่วนผืนนี้จะเห็นว่ามีลายอ๋อใบกัญชาด้วยนะคะ
ลายใบกัญชา
<laughs> นะ
ลายชัดมาก
ลายใบกัญชาชัดเจนมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็อย่างเมื่อสักครู่อาจารย์พูดไปแล้วก็คือเป็นบล็อกนะคะอันนี้บล็อกรูปปลานะคะแล้วก็โดยใช้ใบไม้เลยค่ะใบไม้สีจากใบไม้เลยอันนี้คือใบหูกวางเนี่ยเราจะวางไว้บนบล็อกอย่างนี้แล้วก็เอาผ้ามานะคะมาทับค่ะค่ะ
นี่ อันนี้ยังเป็นรูปลายอยู่เลย
ยังเป็นรูปปลาอยู่เลยนะคะ วันนี้ก็ถือว่า มีโอกาสได้มาชมงานฝีมืองานหัตถกรรมที่ เอาศิลปะมาเพิ่มมูลค่านะคะสร้างโอกาสแล้วก็ถ่ายทอด เรื่องราวของชุมชนนะคะ
ใช่
ชุมชนที่นี่ก็ถือว่าเป็นดินแดน Geopark ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็มีความหลากหลายทางชีวภาพมากมายแล้วก็สิ่งเหล่านี้เป็นทั้งในเรื่องของอาหารในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นงานศิลปะที่สร้างความสุขแล้วก็สื่อสารสิ่งดีๆ
ไอ
ให้กันนะคะค่ะ
ไอ้นี้จริงๆแล้วถิ่นกำเนิดเขาอยู่จากฝั่งทะเลแต่มันไม่ไกลจากฝั่งทะเล
ค่ะค่ะ
แถวหูกวางเนี่ย
หูกวาง
แต่วันนี้เราจะมีใบอีกชนิดหนึ่งเรียกใบหลอ
ใบหลอ
ใบหลอเนี่ยเป็นไม้โตเร็วขึ้นเกิดขึ้นที่นี่
ค่ะ
ใบหลอจะออกเป็นสีเทาก็เดี๋ยวจะหลักกัน
ค่ะ นะคะวันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่อยากให้เห็นว่างานศิลปะนี้สร้างโอกาสให้ทั้งความสุขทั้งคนทำแล้วก็ผู้ที่รับ ผู้ที่ได้สัมผัสหรือว่าเป็นเจ้าของนะคะก็เป็นความสุขทางใจที่เห็นงานดีๆนะคะมีเรื่องราวแล้วก็มีความเป็นมาจากการขั้นตอนการทำอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
เดี๋ยวทำเดี๋ยวสี
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวจะทำสีเหลืองให้ดู
อันนี้สอง โอเค
อ่ะ ไม่ได้